ตอนเช้าก็พายคายักกัน
ประมาณ 700
มันมีระยะไหนบ้างนะพี่นะ
มี 2 ระยะ
อ่าฮะ ระยะ
ใกล้ มีใกล้กับไกล
ใกล้กับไกลใกล้เท่าไหร่นะครับ
ไกล 70,000 กีบ
70,000 กีบกี่นาทีครับ
30
ประมาณ 30 นาที แล้วระยะไกล
ไกลประมาณชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าเท่าไหร่ครับ
120,000
120,000นะ โอเค
กลับไปจับ
อันนี้ก็
กินในหมูกระทะทุกวันเลย
จองกับทางแพต
ได้กินเนื้อเองด้วย
อนเย็นตอนกลางคืน เดี๋ยวเขาจะ ติดต่อเรือให้นะ
ได้กินเนื้อเองด้วยย่างเอง
คิดว่าไม่ใช่
เรือลำหนึ่งก็นั่งได้2 คนนะครับ มีชูชีพพร้อม
น้องก็กินแล้วกินทุกคนอ่ะเนื้อเองเนี่ย
มีสตาฟด้วย
ทั้งคลิปอ่ะโดนหลอก
น้องไม่รู้
หมูป่าเขาบอกหมูป่า
ไม่ใช่
โอเคเรือก็จะมีชูชีพให้แล้วก็พายนะฮะ โอเคก็เตรียมตัว
เราจะไปผจญภัย adventure กัน เอาแล้วสามีหนูไปไหนอ่ะ
ลงน้ำไปแล้วมั้งลอย
ไปไป
เราต้องไปทางไหนเนี่ย
เอาตามมาตามมา
โอ้ยมีคนขับให้เราสบายที่สุดแล้วเนี่ยเห็นไหม โอ้ เอออย่างเงี้ย มันร้อนหมดแล้ว
ได้ครับไม่เป็นไรพายได้
ถ้าอยากไปทางนู้นต้องไปทางนี้
อ๋อโอเคโอเค
ตั้งเวลาให้แล้วกดแล้วก็
มันเป็นหน้าชัดหลังเบลอนะ
แล้วแต่เราตั้งไง
อันนี้มีชื่อเขาไหมครับ
ผา ผาตึ้ง
ฮะ
ผาตึ้ง
ผาตู้
ผาตึ้ง
ผาตึงอ๋อ ด้านผาตึง ข้างบนมันสามารถเดินขึ้นไปจุดชมวิวได้ไหมครับ ไม่ยังไม่มีเนาะ
ไม่ได้
เราลอยเรือขวางเห็นไหม
อันนี้ทั้งรูปทั้งวิดีโอเลยโอเค
เลี้ยวไปไหนอ่ะ เอาเลี้ยวไปไหนไม่ไป
คนล่องเรือเยอะอยู่นะครับช่วงนี้
ไม่
ไม่ค่อยเยอะใช่ไหมอ๋อ
เราจะพายเรือกลับสุรินทร์กัน
<laughs>
เอาแล้วมันไปเนี้ย
ไม่เป็นไรครับอ่า
แล้วทำไมคนข้างหลังสบายจัง
ก็มีคนคุมเรือแล้วอ่ะ
เอออันนี้มีชื่อไหมครับ
นี่หาเรื่อง
ฮะ
หาเรื่อง
ผาเลือง
ใช่
ผาเลืองโอเค ข้างหน้านี่ผาอะไรนะ
ผาตึ้ง
ผา
ผาตึ้ง
ผาตึงโอเค ผาเลืองผาตึงโอเคเออแม่น้ำอะไรครับ
น้ำลี
น้ำลี่
ใช่แล้ว
อืมครับ พายจะพายไปก่อนก็ได้นะผมจะได้ถ่ายมุมนี้ให้สวยดีไหวไหมไหวไหม เร่ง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 แซงผมก็ได้นะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้วิว
เฮ้ยมันจะชนกันไหมเนี่ย
ไม่หรอกไม่ชนไม่ชนบังคับท้ายได้อยู่ โอเคไปโอเค
เพื่อลูก
ไปเลยไปเลย
เพื่อลูก
อันนี้ถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายรูปด้วยโอเคได้หมด โอเค ทั้งถ่ายวิดีโอทั้งรูปและวิดีโอโอเคมุมสวยมุมสวยอยู่
เอาไปถ่ายรูปเราจะพายกลับหัวกันเหรอ
ได้
เอาเนี่ยแหละต้องกลับตรงนี้แหละกลับไปกลับ
มาอันนี้วิดีโอด้วยฮะโอเค แอคตามสบายเลยผมถ่ายรูปไปด้วย
อ้าวแล้วเราจะพายยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับปล่อยก็ได้ฮะแค่บังคับให้มันไหลตามน้ำก็พอ โอเควิวสวยอยู่
ลุงกลับหัวชนกันแล้วเรือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำยังไงมันจะหมุนได้ล่ะ อย่างนี้เหรอ
อ่า
พายซ้ายมันจะขวาพายขวาจะไปซ้าย
พาย พายข้างหนึ่งพายข้างหนึ่งพอโอเคพายแรงๆเลยครับแรงๆมันก็จะหมุนเร็วหน่อยโอเค วิวสวยวิวสวย ผาตึง
เมื่อกี้เขาถ่ายอยู่ นี่ถ่ายให้ตัวเองบ้างปะเนี่ย
<laughs> ไม่ค่อยมี โอเค ถ้าเป็นช่วงเช้านี่ก็ จะเป็นมุมย้อนแสงซะหน่อยนะ
อันนี้เขาเรียกแม่น้ำอะไร แต่มันก็จืดเกินไป
<laughs>
นอตักโดน
โอเคครับไม่เป็นไรพอแล้วครับไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ข้างหลังด้วย ลองพายตัดหน้าผมมาเลยก็ได้ครับเดี๋ยวจะได้ถ่ายวิดีโอให้โอเค <laughs> ได้ไหม อ่า โอเคโอเค
น้องตัดหน้าหน่อย
ได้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 ฮะมุมนี้ก็ได้ฮะโอเค ได้วิวเขาข้างหน้าพอดี
นะ
หนึ่งสอง โอเค
แล้วต้องพายเข้าตรงกลางหน่อย
อ่ะพายไปตรงกลางหน่อยก็ได้ครับโอเค อ่าได้พายไปได้เรื่อยๆเลยผมถ่ายวิดีโอให้
เลยไปเลยทีนี้
นี่จะถ่ายรูปก่อนก็ได้ฮะแค่นี้
อ่ะถ่ายรูปก่อน
มุมสวยอยู่ โอเคเรือมันไหลละ <laughs> ไปเลยครับพายแซงผมเลยก็ได้นะจะได้วิว ของเราขึ้นซ้ายหรือขวาครับ
ให้น้องซื้อเป็นคนจับอ่ะ
อยู่กับน้าไม่ได้แล้ว อะไรอ่ะ
เคลื่อนตัวตลอด
โอ้ จับคอมือไว้เลยเหรอจับมือคอมือไว้เลยเหรอ โดนอ่ะเลิก
มีนิดหน่อยไปเกือบตาย
ฮะ
ไม่ใช่เกือบร่วงแล้ว
อ๋อเกือบร่วง
ดีไม่ได้ไม่ร่วง ถือว่าฝีมือใช้ได้
ชมตัวเอง
ครับที่โดนบินนะครับเนี่ยบินด้วยนี่นะครับตอนนี้บิน
เห็นว่าเดี๋ยวเราก็ขึ้นตรงเลยโค้งเลยโค้งไปอีกไกลไหมครับ
ไม่
อ๋อ ขึ้นฝั่งซ้ายหรือขวาครับ
หัว
ขวามือ โอเค
โดนกลับบ้านแล้ว
โอเค เดี๋ยวก็ใกล้ถึงจุดขึ้นแล้วก่อนถึงแพด้านหน้า มันจะมีจุดขึ้นอยู่ขวามือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขย่าเขย่า ข้างหน้าผาอะไรครับโทษที
ผาห่อผาห่อนอคำ
ฮะอะไรนะ
ผาห่อ เขาเอิ้นผาห่อ
ผาท่อ
ใช่แล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นตรงข้างหน้าเนี่ยนะ ตรงไอ้ ตรงปูนเนี่ยครับ ปูนสูงสูงแล้วก่อนถึงรีสอร์ทนะครับ ใช่ใช่ โอเคนี่ก็ถึงจุดขึ้นเรือละ โอเควิวถ่ายไปก็สวยดี
ที่ผู้หายเหือน ผู้หายเหือน
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆนะ เอ
รุดไลท์
อ่า
เมื่อกี้เครื่องบินก็ได้ลงน้ำแล้ว โอ้ ไม่ใช่ มันพับไม่ได้ <laughs> มันจะถึงปุ๊บเรือไปแล้ว
โอเค
มันต้องแบบ
จุดขึ้นเรือนี่ก็จะมีรถมารับนะ
บังคับเรือให้ได้ไงฮะเรือก็ไปไอ้โดรนเตรียมลง
โอเค หลังจากขึ้นจากเรือก็ ขึ้นรถ ไปรีสอร์ท โอเคเดี๋ยวนั่ง
คนเขาก็ลอยห่วงยาง
รถกลับรีสอร์ท
เบียร์ เขาก็แวะในสถานีเบียร์
อันนี้ทุกรีสอร์ทก็จะมีบริการนั่นแหละครับ
สถานีเติมเบียร์ที่วังเวียง
สถานี
แค่แจ้งเขาเขาก็จะแจ้งเรือให้
ถ้าหน้าหนาวกำลังดีนะ
หน้าหนังบ้าน
ไม้
แล้วมันจะมีโซนบางโซนเป็นบ้านเก่าสมัยโบราณเงี้ย บ้านในไปไร่ลี้ลับอะไรเงี้ย ในฝั่งนี้ก็คนก็มาจากอุดรมาเที่ยวเมืองเหมือนเราถ้าคนกรุงเทพไปเที่ยวกาญประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ตรงนี้นะที่ตะกี้เราจะแวะไอ้ตรง
ก็ไม่ได้
ว่าวิวสวยๆอ่ะ
ก็เหมือนกันแหละตรงนั้น
ก็ แต่ว่าวิวมุมนั้นก็สวยกว่านะ
เพราะว่า มันน่าจะ